รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปตามวัดต่างๆและเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้วัดนั้นๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร กราบนมัสการท่านพระครูโกมุทสิทธิการ ดร.เจ้าอาวาส ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เป็นผู้ให้ เป็นที่เคารพ และที่พึ่งของประชาชน พร้อมรับฟังธรรมะ และกิจกรรมข่าวสารงานบุญประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปี การก่อตั้งวัดโกมุทพุทธรังสี และงานบุญใหญ่ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งมีความสำคัญและมีความเป็นมาอย่างไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญสุขเจริญธรรมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาภาพพระครูโกมุทสิทธิการวัดโกมุทพุทธรังสีพุทธมณฑลสาย3แขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในพุทธมณฑลสาย3เนี่ยมีวัดเดียวที่ มองเห็นได้เด่นชัด เพราะนั้นก็อยากจะเจริญพรเชิญชวนท่านว่าในโอกาสอันใกล้เนี่ย ในวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญ ของ พุทธศาสนาเรา ถือว่าเป็นวันวิเศษ โดยโอกาสที่วันที่6มีนาคม ในปีนี้เป็นวันมาฆบูชาฤกษ์ ในโอกาสดังกล่าวนี้ในวันมาฆบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญอย่างไร เป็นวันที่ภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมกันต่อหน้าพระพักตร์แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคโดยไม่ได้นัดหมาย นั่นเป็นความวิเศษประการที่สองภิกษุทั้ง 1,250 รูปนั้นล้วนเป็นพระขีณาสพทั้งหมด ไม่มีภิกษุผู้ไม่ ปกติ และธรรมดาอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น ประการที่3ภิกษุทั้งหลาย เป็นภิกษุที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั้น ได้ประทานการบวชให้ด้วยพิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาซึ่งแปลว่าขอเธอ จงเป็นภิกษุมาเถิด และในคราวครั้งนั้นเนี่ย ความวิเศษที่สำคัญองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ นั่นคือความเป็นมา ในโอกาสดังกล่าวนี้ ถือว่าเป็นวันที่เราชาวพุทธ หรือคนทั่วโลก ได้ยกย่ององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่ามีความวิเศษอย่างไรนั่นถือว่าเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นชาวพุทธ รู้ทราบและได้ปฏิบัติตาม โอวาทปาติโมกข์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอยู่แล้ว ในโอกาสดังกล่าวนี้จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายเข้าวัดปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนาศึกษาค้นคว้าธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสอนไว้ดีแล้วตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์และเรามีศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในตัว จึงฝากให้ท่านทั้งหลายในโอกาสดังกล่าวนี้ ขอเจริญพรว่าวัดโกมุทพุทธรังสี วัดโกมุท ครบรอบ 25 ปีในการประกาศเป็นวัด ชื่อว่าวัดโกมุทพุทธรังสีถูกต้องตามกฎมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 เป็นต้นมา และวัดก็ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั่วสารทิศได้มาร่วมกันสร้างวัดเป็นปึกเป็นแผ่นณปัจจุบันนี้ คณะกรรมการของวัดพระสงฆ์องค์สามเณรจึงถือโอกาสทุกปี ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 7 มีนาคมวัดเปิดโอกาสให้คนได้กราบสักการะบูชาหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดได้จัดงานรำลึก ครบรอบการตั้งวัด ในทุกปีปีนี้ 25 ปีถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งในโอกาสที่ได้มาอยู่ในระยะ ในวันมาฆบูชาด้วยจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมมาปิดทองหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระเถราจารย์พระเกจิอาจารย์และรอยพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่ในวัดและให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสมาสร้างบุญบารมีกันกำหนดตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกา มีการทำบุญอุทิศ แด่ บรรพบุรุษดวงวิญญาณทุกวิญญาณและท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายได้ก่อร่างสร้างวัดมาทั้งที่สิ้นไปแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ และอีกประการหนึ่งนั้นในเวลา 18 นาฬิกาก็มีการเปิดงานเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนทั้งหลายมาร่วมรับประทาน อาหารตอนเย็นกันโดยเข้าสู่โครงการ คืนสู่เหย้าเข้าสู่วัดเพื่อปฏิบัติธรรม เลี้ยงอาหารกันและมีการแสดงบางอย่างที่ไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายและวัฒนธรรม หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เป็นวันสุดท้ายก็เปิดโอกาสให้สาธุชนทั้งหลายเข้ามาสักการะปิดทองหลวงพ่อขอพรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปรับมาประทานพรโชคลาภทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มเท่านั้น ย้ำ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มเท่านั้นเพื่อไม่ให้เสียงไปรบกวนพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ละแวกวัดใกล้ชิดมากจนเกินไปสำหรับในวันที่ 7 วันสุดท้าย เวลา 22 นาฬิกา มีการทอดผ้าป่าลอยฟ้าสามัคคีเพื่อสร้าง เททองหล่อหลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภหน้าตัก 5 เมตรสูง 9 เมตรเพื่อประดิษฐานกลางสนามวัดโกมุทพุทธรังสีเพื่อเป็นพุทธานุสติ และให้คนประชาชนทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมาในโอกาสต่อไปเมื่อพระเป็นองค์สำเร็จแล้วตั้งตระหง่านอยู่กลางสนามคนจะได้มาขอพรสักการะบูชาเป็นการที่ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้เป็นพุทธานุสติได้ประพฤติปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไปในโอกาสนี้จึงขอให้ทุกท่านได้ร่วมงานในการมงคลนี้ ครบ 25 ปีจึงขอเจริญสุขเจริญธรรม พรบารมีบุญใดที่สาธุชนทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติมาได้สร้างมาด้วยดีตลอดแล้วขอบุญทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นตบะเดชะเป็นพระวะปัจจัยปกป้องคุ้มครองท่านสาธุชนทั้งหลายให้อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองด้วยวาสนาด้วยบารมีชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานและปราศจากอันตรายทั้งปวงและมีอายุยืนยาวนานได้ปฏิบัติค้ำจุนดูแลพระพุทธศาสนา ให้ตราบนานเท่านานขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมงานคืนสู่เหย้าเข้าสู่วัด ครบรอบ 25 ปี วัดโกมุทพุทธรังสี ปิดทองขอพรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ ณ วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร เริ่มงานวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2566 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 17 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เปิดงานทำบุญอุทิศ แด่ผู้มีพระคุณแก่วัด 18 นาฬิการ่วมรับประทานอาหารโต๊ะไทยแบบขันโตก ชมการแสดงแบบล้านนาไทย อาทิ ฟ้อนเล็บ ฟ้อนสาวไหม ตีกลองสะบัดชัย วันที่ 1-7 มีนาคม 2566 เชิญสาธุชนร่วมปิดทองสักการะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง และพระเกจิเถราจารย์ ตลอดทั้งวันและคืน วันที่ 7 มีนาคม 2566 เวลา 22 นาฬิกา พิธีทอดพระป่าสามัคคีลอยฟ้า ร่วมบุญสร้างองค์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล หน้าตักกว้าง 5 เมตร สูง 9 เมตร เวลา 23 นาฬิกา พิธีปิดงาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดโกมุทพุทธรังสี โทร 098 982 9828
เวลาสำหรับรายการส่องธรรมประจำสัปดาห์นี้หมดลงแล้วค่ะ แต่แน่นอนว่าเราจะพบกันแบบนี้ในทุกๆเช้าวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ และขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ